สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้วันที่ สิบเก้าแล้วพี่น้อง ผู้คนสิได้ จัดทำคลิป สูตร คัมภีร์มหายานพี่น้องเอ้ยคือว่า เที่ยวที่แล้วก็หลุดไปเนาะ เที่ยวที่แล้วสิบหกมีนาคมก็หลุดไป เดี๋ยวนี้มาแก้มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์คือเก่าแต่มัน เคยเข้ามาหลายรอบปานนี้มันมาหลุดอยู่สองรอบปานนี้ เที่ยวนี้ คัมภีร์มันก็มีตัวตั้งหลักอยู่แต่ว่ามันหลุดไปจับบ่ถึง เอามาดิขอแก้มือใหม่เด้อให้เป็น สิบสี่ เขามาเบิ่งกันอีกเด้อแก้มือใหม่ขอแก้มือขอแก้มือ จับหลุดไปซะ ว่า มาบ่ถึงนั่นล่ะ จับบ่ถึง คือจังของ อันนี้ก็มี ก็มีเก็ตตัวเดียว ธรรมดามันก็ลักหนึ่งก็มี มีเก็ต มีหนึ่งมี หามีเก้าเนาะ นี่ก็มีหัตหาเก็ต อันนี้กับบนรางคือกันมีสาม หนึ่งสอง วิ่งมันไปวิ่งหนึ่งขันวิ่งสามรูดกับสีได้อยู่มันมีสามหาสามเก้า มันมี มันมีสามเกตอยู่ตัวหนึ่งหังบ่เอาลงมาปูจังไหนจังไปเอาหลุดเอาตัวเอากลุ่มนี้หลุดออกมีสามเกตอยู่ดินี่แต่ว่าหัง ได้ว่าเอาลงไหม ไปตั้งในระบุกระดาษเขาก็ได้เป็นตัวตัดออกไหม มานี่ ไปออกตัวตัดเลย กระดาษจักว่างนิสัยดอก ไปออกตัวตัดก็เลยหลุดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเอาไหมเอาไหม จัดไหม คำพี่เคยบัดังมาเก่ง เอาเขามาใหม่เอามาจัดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มีคำพี่หนึ่งคำพี่สองคือเก่านะเอาไปเขามาส้มเด้อพี่น้องเด้อมาส้มมาเสียมาแช่กัน มาให้กำลังใจปูคุณ ปูคุณรัฐบาลแล้วก็ได้สุดใหญ่สุดเดียวคือสุดเต็ม อันมือนี้ บนรางเด้อ เอฟ ซี เด้อก็เป็น ของบนรางคือเก่า บัดนี้ เลขสามตัวกะ สามตัวกะติดให้โย สามตัวมาตัว สามตัวมาตัวกะ เก้า นี่สามตัวมาตัวเลขเก้าเก้า เจ็ดแปด เอาไปจัดสามตัวกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขตัวนั้น เก้าเจ็ดแปดเอาไปจัดเป็น สามตัวก็ได้เอาไปซื้อเลยก็ได้นี่ ซื้อลอตเตอรี่เลยก็ได้ บัดนี้ก็วิ่ง บ่ให้หลายดอกปวดหัวเนาะ ที่ปวดหัวซื่อๆวิ่งให้วิ่งไว้รถเนี่ยวิ่งจัดไว้เลย เอาไปรูดเอาเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ วิ่งก็จัดให้ วิ่ง เกียร เดี๋ยวผู้คุณสิพยายามหา ของ ผู้ใดส่งมาสองของสำนักอื่นจะเอามาลงนำอยู่หรอกมาลงให้เห็นอยู่ บางที่อาจสิได้เนาะ สิมีผู้เสนอเข้ามา จะได้มากก็สิเอามาลงเด้อพี่น้องเด้อมาลงเบิ่งให้เบิ่งให้เห็น มานี่กะ จับคู่บานี่ วิ่งให้ลูดเจ็ดตัวเดียวเลยพี่น้องลูดเลยเด้อ ลูดเลยวิ่งเจ็ดตัวเดียว ลูดเอาเลย เนี่ยลูดเอา ลูดจัดหนักไปเลยเจ็ด จับคู่ให้ ว่าหลายคู่ดอกพี่น้อง อันนี้คำพี่หนึ่ง จับคู่ เจ็ดหนึ่ง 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 เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ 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 แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสาม แปดสาม แปดสาม แปดสองอีกตัวหน่อยๆนี่แถมไปน้ำเลยพี่น้องได้แปดสอง นี่หกตัว สองแปดสอง คำพี่หนึ่งคำพี่หนึ่ง กลมเด่นกลมเน้น เจ็ดสี่ ตัวร่อง อันนี้สำรองหมดเด้อพี่น้องเด้อตัวร่องร่องเด่นหมด คือให้กลมเดียวมา ให้กลมเจ็ดสี่ตัวเดียว อันนี้ของ คัมภีร์หนึ่ง มานี่คัมภีร์สอง สองกับบนล่างคือกันพี่น้องเด้อ นี่ของคัมภีร์สอง บนล่างคือกัน บนล่าง สอง ที่สอง เลขแนมเลขตั้งหลักก็มี มี สี่ สองสาม สี่สองสาม วิ่ง วิ่ง สี่เม็ดเดียวนี่แหละพี่น้องบ่เอาหยังไก่ทั้งหลายดอกวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียว จัดเลย คือตัวนี้ก็เอาเอาลงมาจังสี่ซะ เก็ดตัวเดียว อันนี้ก็วิ่งสี่ตัวเดียว สี่ตัวเดียว สี่ตัวเดียววิ่ง สี่ตัวเดียววิ่ง อันนี้เลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปจับใส่ตัวใดก็ได้เลขสามตัวนี่ สามตัวนี่คือมาตัว อยู่บนอยู่ หนึ่งคือกัน เก้าเจ็ดแปด สี่สองสามนี่ สูตรหนึ่งสูตรสองนี่สามตัวมาตัวให้เอาไปจับเอา จับใส่ตัวใดก็ได้มักจับง่ายใส่ตัวใดก็ได้เด้อเลขสามตัวนี่เอาเขา ขันมามักปูจับให้เอาไปจับใส่ตัวอื่นได้หมดเลขสามตัวนี่มัก ใจมักตัวใดก็จับใจมักตัวใดก็จัดได้อพี่น้องเด้อ มันนี่ก็ จับคู่ จับคู่ เฮ้ยมันเอาตัวแดงแดงเขียนเอ้ย ประสาทกินนั่นล่ะ อันนี้ตัวแดงแดงเขียน จับคู่ สองเก้ามาเขียนตัวน้อยแต่เนาะบ้านนี้เอ้าเห็นอยู่ดอกที่เนาะเห็นเห็นเห็น ขยายตัวอีกจักหน่อยก่อนตัวนี้น้อยแล้ว สามหกขยายขึ้นอีกจักหน่อย สามหก สองเก้าสามหกเอาตัวหน่อยพอไปสองเก้าไหม สามหก สามแปด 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 สามเก้า สามเก้า สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด อย่างละหก ตัวเด้อพี่น้องเด้อให้กลมเดียวแต่ให้หกตัว สี่แปด สี่แปด กลมเด่น สี่แปด กลมเด่นสี่เจ็ดอันมื้อนี้ก็ล่องเป็นล่องหมดเด้อนี่เป็นเด่นล่องหมดเด้อพี่น้องเด้อ มาได้คือกันเป็นตัวแตกได้คือกันเด้ออย่าทิ่มอย่าปา สองเก้านี่เขียนตัวหน่อยก็มูซื่อๆดอกก็แม่นของเขานั่นละ นี่ก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ห้าแปด ปู ขุน คุณ เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันแล้วก็แคปหน้าจอ อันนี้คือ ของ สูตร คัมภีร์เงินล้านพี่น้องหลุดมาสองเที่ยวแล้วล่ะเที่ยวนี้อาจจะแตกเที่ยวนี้เลขสวยพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มาเชียร์มาแชร์เด้อติดตามนี่ของรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ ของรัฐบาล รัฐบาล คิดดูกันเออรัฐบาล รัฐบาล วันที่ หนึ่งเมษาตัวนี้ก็ขีดกันไว้ก่อนมันจะเป็นผู้ไม่เข้าใจสิว่าสิบหกอ่า หนึ่งเมษาเด้อพี่น้องเด้อ ของหนึ่งเมษา วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คัมภีร์เงินล้านหนึ่ง บนล่างคือกันเด้อ ก็ ของรัฐบาลนี่ละเลขเคียง มีเก้าเจ็ดแปดพี่น้อง ถ้าที่จับเป็นเลขสามตัวชัดเลยก็ได้ แต่ว่าสามตัวมาตัวเด้อ ระหว่างเก้าเจ็ดแปดนี่สามตัวมาตัวจับใส่ตัวใดก็ได้หรือสิมานำกันเลยกับบ่หูจักคือกันเนาะ มานี่ก็ จับคู่ก็มี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสาม แปดสอง วิ่งเจ็ดลูดพี่น้อง กลมให้หางเดียวเจ็ดสี่ มานี่ก็ของ ลางคัมภีร์เงินคัมภีร์เงินล้านลาง ไอ้สองแม้ว่าเป็นลาง <laughs> บนลางคือกัน คัมภีร์สอง เลข เคียงเลขตั้งหลักกะสี่สองสาม วิ่งสี่ลูดคือเก่าให้ลูดเด้อพี่น้องเด้อลูดเขียนลูดกัน เริ่มเขียนต้นลูด ลูดลูดลูดเขียนลูดไปก่อน ลูด ลูด จับคู่กะ สองเก้า สามหกสามแปด สามเก้า สี่เจ็ดสี่แปด กลมเด่นกลมเด่นกับตัวเดียว สี่เจ็ดพี่น้อง ตัวพุ่นเป็นเจ็ดสี่ตัวนี้เป็นสี่เจ็ด ระหว่างสอง สองสูตรนี่คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์สองนี่ เป็นตัวกลับกันหมดเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดอยากจัดก็ จัดเลยกันผู้ใดขัดก็ผ่านไป นี่คือคัมภีร์หนึ่งคัมภีร์สอง แต่เขามาแรกๆเขาเขาสามงวดซ้อนเนาะ มันเขาหลุดไป เขาคิดว่าเขาอีกแล้วละ เป็นที่ของเขาแล้ว เอฟ ซี ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้คุณช่องหน่อยๆกำลังเป็นช่องหนังใหม่อย่าขำโฆษณาเด้อ ให้เบิ่งเป็น <coughs> หาจับลอตจ่ายลอตเตอรี่กันเด้อ เอฟ ซี เด้อ กะ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาติดตามผู้คุณก็ให้ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคน เงินน่องท่องไหล อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อเงินไหลน่องท่องไหลมา แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อให้หมู่พวกเป็นฝูงหูจัก มื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บ อย่ามี สวัสดี